ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เอก
Stop Bike
ดี เอ็น เอ
ครับผม
เจ้าของหรือคนจัดงานยีรถเก่า
ยีรถเก่าครับ
ทำไมถึงเป็นยีรถเก่าพี่
ใช่ครับ ก็จุดเริ่มต้นก็คือเมื่อก่อนเราก็เล่นรถเก่านะครับ
ใช่
เราเล่นรถเก่าเราก็อยากให้รถเก่ามีพื้นที่ได้วิ่งเล่นได้มาขี่กัน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลย ถ้าเราจัดรวมอย่างเดียวมันก็ดูน่าเบื่อ ก็เลยจัดเหมือน
เออ
track day เล็กๆนะครับ มา meeting มาวิ่งมาอะไรกันครับผม
อ๋อ เออ ตามโปรแกรมแล้วเห็นว่าจัดประมาณปีละครั้งครับพี่
ใช่ครับ งานนี้จัดปีละครั้งครับ
เหรอไม่จัดปีละสองครั้งเหรอ
ครับผม โอ้ไม่ไหวครับผม
ขาดทุน
<laughs> ครับขาดทุนยังทำอยู่ครับ
ขาดทุนจริงทำอยู่คนอะไรก็ไม่รู้ขาดทุนจริงทำอยู่
ได้ครับ ครับผม
เอางี้เดี๋ยวผมรบกวนให้พี่เอกพาเดินดูรถเก่าๆหน่อย
ได้เลยครับ
มีอะไรยังไงบ้าง ผมไม่ลึก ปีไม่ลึกพอ
ได้ครับ
อ้าวเดี๋ยวไล่กันเป็นแถบไปเลยพี่
คันนี้ คันนี้ก่อนไหม
อ่าครับพี่
อ่า คัน คันนี้ก็จะเป็นอ่า เอ็ก เจอาร์พันสามครับ
เอ็กเจอาร์พันสาม
แต่ในบ้านเราอ่ะ จะเห็นแต่เป็น เอ็ก เจ อาร์ พันสาม
อืม
คาบู
ใช่ ตัวนี้ไหม
แต่ตัวนี้เป็นหัวฉีดครับ
เขาแปลงมาเหรอพี่
เดิมๆโรงงานครับใช่ครับ
เดิมๆเหรอ
คันนี้เดิมๆโรงงานเลย
ในบ้านเราไม่ค่อยเห็นนะพี่
ไม่ค่อยเห็นครับน่าจะมีอยู่ประมาณสองสามคัน
ตัวหิว
ครับ
ของสำคัญเหรอ
ใช่ครับสองสามคันในบ้านเรา
หูเป็นตัวหูฉีด
ใช่ครับ เป็นตัวหัวฉีดเลยครับ
อ๋อไม่ไรครับ
ไม่ไม่สดครับ ไม่สดไม่สดคลิปคลิป
เออคุยด้วยคุยด้วยกันดิเอาถ่ายคลิปเหรอ
คลิป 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 คลิป
เอาเชี่ยคลิปอยู่เหรอ
เอาคลิปโทษโทษโทษ
คลิปคลิป
ขั้นโฆษณา แม่หายจริง
โอเค
อันนี้สภาพเดิมๆด้วยพี่
เดิมๆครับเดิมๆเดิมๆอ่าเจ้าของก็มาขี่ร่วมในงานครับ
เหรอแล้วเอามาเขาเจ้าของมาลงแข่งด้วย
ครับผมก็มีเปลี่ยนท่อแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ไม่มีอะไร
นะก็เปลี่ยนเป็นอะคาบูวิก
ใช่ใช่ครับ
อ๋อโช้คก็เดิมล้อยังเดิมเลย
นะครับ ใช่ครับ อันนี้ก็
คันนี้อีกคันหนึ่งที่บ้านเราไม่ค่อยเห็นนะ
ใช่ครับ อันนี้รถผมเองครับผม
เนี่ย จริงป่ะ
<laughs> จริงครับ
เอาลงแข่งด้วยป่ะพี่
อ๋อไม่ครับ ก็เอามาให้โชว์โฉมให้ดูว่ามันยังมีอยู่นะ
รถของพี่เอง
ครับผม
นี่ก็เดิมๆเหมือนกัน
เดิมๆครับชอบเดิมๆชอบเดิมๆ
เจ้าตัวนี้ไม่ค่อยได้เห็นในบ้านเราเหมือนกันน่ะ
ไม่ค่อยเห็นครับ ก็น้อยก็ก็นับคันได้เหมือนกัน
ขอนั่งได้ไหมพี่
ได้พี่ลองคล่อมดูเลยครับ
โอ้ เห็นแล้วแบบ
ก็เดิมๆชอบท่อเดิมๆเพราะเอกลักษณ์ของ
นะ
B-King ก็ต้องท่อใหญ่
เฮ้ยมันใช้ได้อยู่
ๆ ครับ feeling ได้อยู่ครับ
เอา
เครื่องบล็อกเดียวฮายา
อ๋
เครื่องเดียวกันกับฮายา
อ ครับ
แต่อย่างอื่นก็เขาจะเปลี่ยนแปลงหมด
ดูนะ
ครับ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ แต่ขุมพลังยังเป็นของฮายาอยู่
เหรอ
ครับผม
สไตล์รถไทยานี่เขาจะแบบดิบๆเลยนะ
อ่าใช่ครับ ก็จะดิบๆถึง
โอ้ อันนี้เป็นอ่าอันนี้อันนี้ไม่เก่าอันนี้ใหม่หน่อย
อันนี้ไม่เก่าอันนี้อะไรไหน
เพื่อนๆน่าจะรู้จักแล้วล่ะ
ครับ อันนี้ gen สอง
อันนี้ ไฮยาเจนสอง
ฮายา gen สองครับ อันนี้ก็ new
แล้วนี่ ตัวคาทาน่า
new คาตาน่าครับก็เป็น
นี่เขาก็มาขี่ด้วย
gen สอง gen สอง
เจนสอง
ครับ
มีเจิมด้วย
มีเจิมด้วย ใช่ครับอันนี้
<laughs> อันนี้ก็นะครับ
ฮายาอุสะ gen หนึ่ง
ครับ
ครับ
ตัวนี้
ก็ เค เก้า ครับ
เค เก้า
ครับ
เขาก็เอามาร่วมสนุกด้วย
ใช่ นี่แซด
นะ
เอ็กซ์ เก้า
ครับ เนี่ยรถรุ่นเก่าๆเราไม่บางทีเราไม่ค่อยได้เห็น
ครับ ใช่ครับ รุ่นเก่าๆบางที
ส่วนใหญ่เขาจะเก็บกันหมดแล้วพี่
ถูกครับ และยิ่งทะเบียนแท้นี่ยิ่งราคาขึ้น
โอ้โหราคาไปเลย
ยิ่ง เอ็น เอส อาร์ พวก เอ็น เอส อาร์ ที แซด โอ้โห ราคาขึ้นเป็นหุ้นเลยครับ
โอ้โห ผมเห็นตั้งรายการนี้มีตั้งแต่รถเล็กอ่ะผมเห็นอะไรนะคาวาซากิ
ครับ ครับ
ไมโคร ของพี่ไก่สารแดงโอ้โห
อ่าครับ อ่าอ่ามา เมื่อกี้มาเขามาลองขี่กันอยู่
เห็นไม่ลงไม่แว้นกับเขาด้วย
อ่าครับผม
อันนี้เป็น
อ่า อ่า เค พันสอง จี ที ครับ
อ่า เค พันสอง จีทีครับ
ครับ อันนี้ก็ถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาทำเก็บไว้หมดแล้ว
อ่าครับ คันนี้ก็ ของรุ่นพี่
อ่า
อ่า ครับพี่อัน
คันนี้
พี่อัน
หน้าหลายคนน่าจะเคยเห็นบ้างแล้วล่ะ
เคยเห็นใช่ เพราะแกไปทุกที่
นะครับ นะคันนี้ผมเคยเคยเห็นอยู่
ครับไปร่วมสนุกไปร่วมสนุกครับ
นะครับอ่ะนี่
อันนี้ก็ แซดเอ็กซ์
แซด เอ็กซ์
อาร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับตัวนี้
โอ
ครับ เป็นแซด
้
เอ็กซ์ อาร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ
เนี่ยนะไม่ค่อยได้เห็นมากเห็นแล้ว
ไม่ค่อยได้เห็นครับ อ่า
หืม นะครับอ่ะไปเรื่อยๆไปกันยาวๆครับ
ครับสวยครับไปเรื่อย อันนี้ วี เอฟ อาร์
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์ ครับผม
เนาะ นี่ครับ
ครับ เป็น เจ็ดห้าศูนย์ เอฟ ครับ ก็ จะ ก็จริงๆแล้ว เขาเรียกว่าอะไร จริงๆรุ่นนี้ตำรวจญี่ปุ่นใช้เยอะ
ฮะ
ครับ ตำรวจญี่ปุ่นใช้เยอะ
ฮะ
ครับ
เนาะมา
วิ่งดีวิ่งดี
มาอยู่ในบ้านเราเยอะไหมพี่ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน
ก็ก็ เยอะนะครับ แต่ว่าสภาพสมบูรณ์สมบูรณ์อะหายาก
เออ
ครับ สภาพที่แบบว่ารถเนี่ยอย่างขับใช้ได้อะไรเงี้ยยาก
เนาะ
น้อยยังน้อยอยู่
โหพาเพื่อนๆมาดู
นี่ จี พี แซด
ยะ ดีมาดูด้านนี้เห็นด้านนี้ได้ด้านนี้ได้เห็นเต็มเต็มคัน
ครับ อ่า
เนี่ยดูดิดูความคลาสสิกของเขา
ก็ ประมาณว่าเซอร์บิโก้ยักษ์
อืม
ฉายาเขาเหมือนเซอร์บิโก้หน้าเหลี่ยม
อืม อืมอืม
ๆหน้าหน้าเหลี่ยมๆอ่านี่ครับ
อ่านี่คนนี้คนนี้นี่สวัสดีครับพี่
อันนี้ก็
คันนี้เคยถ่ายให้ดูแล้ว
ใช้ได้ครับ เจ้าของแต่งไปเยอะครับ
แต่ไม่
เจ้าของแต่งไปเยอะ
โอ้ยเยอะด้วย
อ่าเจ้าของโม้เยอะ
ลงยังพี่ลงยัง
ครับ
ลงแล้วเหรอเยี่ยมครับ
ครับ นั่นแหละครับ
อ่า คันต่อมาเป็น
ครับ อันนี้เป็น ซี บี อาร์ เก้าร้อย ครับ
เก้าร้อยนะพี่
ครับ อันนี้เป็น ซี บี อาร์ เก้าร้อย ครับ
โห
ซี บีอาร์ เก้าร้อย ก็จะเปลี่ยนเป็นหลายเจน มีหลายเจน
ครับ
ครับผม
อืม
ครับ
อ่ะ
อ่ามีรถใหม่แล้ว
อันนี้
แซด เก้าร้อย
แซด แซดเก้าร้อยอ่ะน่าจะพอเห็นอยู่แต่คันนี้ก็แต่งมาเยอะเหมือนกันนะพี่
แซดเก้าร้อย ครับผม ใช่
อ่ะ เอ็ม เอส เอ็กซ์เคยเห็นอยู่แล้ว
เอ็ม อันนี้ซี
ซี บีอาร์
บีอาร์ พันร้อยครับ แบ็คเบิร์ด
โอ้
ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบ็คเบิร์ด
ครับ
อ่า ก็จะ
มาแต่ละคันแต่ละคันเนี่ยส่วนใหญ่ผมที่ดูแล้วก็คือ สภาพจะค่อนข้างเดิมมากเลยโช้คเชิร์ฟอะไรคือเดิมมากเลยพี่
ใช่ครับส่วนใหญ่บางเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนะคนอาจจะแต่งรถเยอะแต่เดี๋ยวนี้
ฮะ ทำทำเดิมเก็บ
ทำเดิม ใช่ทำเดิมเดิมเก็บ
มันได้อารมณ์กว่านะพี่นะ
บางทีของเดิมหายาก
เออ
บางทีของเดิมหาไม่ได้แล้ว
บางชิ้นอะไรบางตัวนี่รอกันเป็นปี
ใช่
ใช่ไหม
อ่ะดูตรงนี้ก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวดูตรงนี้ผมมีเซอร์ไพรส์ในงานนี้อยู่อยู่คันหนึ่ง
เดี๋ยว ครับไอ้
รถมี รถมีไม่ถึง รถมีน้อยอะ
รถมีน้อยว่างั้นแหละ
เลนเลทก็ไม่ถึงห้าคันในไทยอะ
โอ้โหอันนี้อันนี้พี่เขากำลังจะลงกัน
ครับ อ่าพี่กลับแล้วครับพี่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับพี่ที่มาร่วมงานติดขัดอะไรขอโทษด้วยนะพี่ครับ
ตอนนี้พี่เขากำลังกลับแล้ว
อันนี้ก็คาตาน่า ครับกำลังกลับ
ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ
ใช่ตัวนู้นก็ไม่ค่อยได้เห็นครับเค
ครับ
หนึ่ง
ฮะ
ครับ ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับเดินทางปลอดภัยครับพี่
บ ตอนนี้พี่เขากำลังกลับกันแล้วครับ
นี่ครับนี่ V V F
วี เอฟ เจ็ดห้าศูนย์เอฟ
วี เอฟ เจ็ดห้าศูนย์ดูดูดูคนขี่ด้วยครับ
ยอด สุดยอด รถคลาสสิกคนขี่ก็ยัง
นั่น คลาสสิก
option คลาสสิกไปด้วยอ่ะรองเท้ารองเท้าหนังคลาสสิกมากหมวกคลาสสิกมากพี่
ใช่ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยอดครับ
โอเคมาเดี๋ยวเราไปดู
อันนี้
อันนี้อ่า จี เอ็ก พันร้อยครับผม
นะ
ครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือสลิงสลิงช็อต
อันนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวเจ้าของคงไปเก็บเพิ่มเติม
ใช่ใช่ครับก็เดี๋ยวบางคนเขาก็รอเก็บ
เนาะ
นะครับเนี่ยอย่างคันนี้อย่างคันนี้เขาก็ไปทุกงานเหมือนกันสวยครับสวยคันนี้สวย
อุ้ยนี่สภาพหล่อมากเลยพี่
ใช่ครับคันนี้ก็ปีเกิดเขาก็ตั้งแต่ปีอ่าแปดห้า
อืม
ครับ
โอ้เพราะว่าแต่ละคนที่ผมดูแล้วไม่ใช่แค่เรื่องตัวรถคลาสสิกกับพวก option หมวกเหมิกนี่เขา
ใช
เลโทรหมดเลย่นะ
ใช่ก็ พยายามย้อนยุคกันเยอะอ่าอันนี้ก็เป็นจงจะเป็นกลุ่มซูซูกิ
นะ นี่ฝูงเป็นฝูงฮายาไปหมดแล้วนะครับ
ครับ ใช่ อันนี้ก็เป็นกลุ่มฮายา
นะของเล่นมีเยอะของเล่นในบ้านเรายังมีอยู่ใช่ไหมพี่เอก
ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็แบนดิตพันสองหายาก
นี่ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่หายากครับ
ครับ อันนี้เป็นตัวหายาก
แหม นานๆจะได้มาเจอรถเก่าๆคลาสสิกแบบที่เขาเก็บเรามาแข่งกันในสนามสักทีจริงๆก็แข่งกันสนุกๆกันนะพี่นะ
ใช่ครับ ได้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 เอามาโชว์ด้วยได้มาลองขี่ขับขี่ในสนามด้วยไง
ครับนะ
มาเหมือนมันก็เหมือนออกกำลังกายเหมือนวัดสุขภาพ
นะเอ
เช็คสุขภาพไปในตัว
อ คันนี้อีกคันหนึ่ง
ใช่
ตัวคาตาน่า
คันนี้น่าจะใช่แต่คันนี้น่าจะแปลงครับ
แปลง
ครับลงเครื่องใหม่ครับ
อ
ลงเครื่องใหืม่แต่ก็เอากลิ่นอายอันนี้ก็จะเป็นถังมิเนียมครับ
มเพราะ นะดิบมากเลย
อันนี้เป็นถังเป็นถังมิเนียมบ้านเรา
อืมทำบ้านเราเนี่ยครับ
ครับ ทำโดยพี่ประเดิม
ครับ
พี่ติพงษ์บัญชา
อืม
ครับผมพี่เดิมเขาจะเป็นคนที่ตีตีถังตีถังมิเนียมโดยเฉพาะ
อืมอืมอืม
คือเอารถไปให้เขาเขาสามารถ ตีให้
สร้างได้เลย
งานเร่งไม่รับ <laughs> งานเร่งไม่รับครับแต่เขาตีได้
อย่าเร่งเวลา ครับผม
ครับเขาตีได้ทุกรุ่น
ฮะ
อ่า
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเจนใหม่ๆแล้ว
ครับ
นะครับ และคันไหนที่พี่เอกบอกว่า
อ่าอันนี้ฮายาบุสะลงแข่งครับ
รถใครพี่นึกว่ารถพี่เอก
อ่ารถรถรถรุ่นน้องครับรถรุ่นน้องเหมือนกัน
อะไร เพราะว่าเห็นรถของพี่เอก ดี เอ็น เอ นี่เห็นฮายา
เหมือนกันสีเหลืองตั้งสีเหลือง <laughs> ครับ
เห็นสีเหลืองที่ไรนึกถึงเขาทุกทีเลย
ครับ
นะครับ
นั่นแหละครับ
อ่านะครับอันนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมพา ไปดูเซอร์ไพรส์
ครับ
นะมาเดี๋ยวมาดูกันครับ
ไปไปดูกันครับ
อันนี้ gen gen สองเอ้ย gen สาม
เจนสอง
gen สาม
อ๋อนี่ตัว
อ่า อันนี้ gen สามนะครับ
ตัว
ฮายาบุสะ gen สาม อ่า
อยากลองขี่มากเลยอ่ะเฮ้ยขอบคุณครับ
เออ
มาเดี๋ยวไปดูตัวที่พี่เอกจะ
อ่า ให้ทายเล่นว่ารุ่นอะไรครับ
เอามา ซูซูกิป่ะ
อ่าไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วย
ก็งานนี้ก็มีกลุ่มกลุ่มขับนะครับ ซี บี พันสาม
ครับ
มาร่วมงาน
อ่าอยู่นู่น
อ่าด่วนครับ ก็ถือว่ามากันเยอะนะครับเพราะว่ารถแต่ละคันผมว่ารถแต่ละคันอ่ะ
ครับ
หายาก
เป็นคุณค่าทางจิตใจ
แล้วเขาสามารถมารวมกันงานเนี้ยเยอะที่สุด
โห
ดูแต่ละคน
เนี่ยครับซีบี
ครับ
พันสาม
สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับพี่โย
สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับ
เอกครับเอกครับ
ดูครับแต่ละคัน
พี่หนูสวัสดีครับ
แต่ละคันนี่หล่อมากเลยแล้วในการเก็บรักษาการดูแลรถของพี่แต่ละคนนี่แบบ
อ่าใช่ครับ
นะครับแต่ละคนนี่หืม
ต้องเรียกว่าแต่งจัดครับ <laughs> ต้องเรียกว่าแต่งจัด
ต้องรักจริงอะนะ ต้องรักจริง อ่า
ครับอ่า
แล้ว
ลองดูได้ครับ
มันก็ดีนะก็คือได้มา meeting ได้มาพูดคุยกันด้วยพี่
อ่าใช่ครับ
นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมหาเดี๋ยวผมหาเป้าหมายผมแป๊บนึงครับ
หาเป้าหมายใช่ไหม
ครับ
มองหาเป้าหมายก่อน
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
ได้พี่ เนี่ยครับมาดูรายละเอียดกัน
เอกเป็นไงบ้าง
ครับ
วี เอ็ม อาร์เจ็ดร้อยห้าสิบอยู่ไหนพี่
สุดยอดเลยสุดยอด อะไรนะฮะ
รถวุฒิอยู่ไหนวี
เนี่ยครับ
เอ็ม อาร์เจ็ดร้อยห้าสิบ
รถคันนี้แอบมาดูรถพี่เขา
อ๋อไม่แน่ใจครับวุฒินั่งอยู่นั่น
อ๋อ
แต่ละคันนี่เก็บเบาะรอเก็บ
พี่ยังไม่เห็นนะเจ็ดร้อย
อ๋อ
เนียนๆมากอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถาม
ต้องถามคนอื่นนะพี่ไม่รู้ครับ
อะไรบางตัวนี่ ต้องรอกันครับ
ครับ
ไม่ได้หาแบบไม่ได้แบบมีตังค์แล้วจะซื้อได้ด้วยนะครับบางทีต้องรอด้วย
ได้ ก็ดีใจพี่
ดีใจด้วยสุดยอด
เออครับ
สวัสดีครับพี่อันนี้เจ้าของรถ
ใช่ครับผม
เอส ที ทู ได้มาไงพี่
อ่าได้มาจาก เสี่ยท่านหนึ่งที่อีสานครับผม
ครับ
ครับผม
เห็นปุ๊บช้อนเลย
ช้อนเลยครับรีบช้อนเลย
นี่
ราคาก็
ตอนได้มาสภาพนี้เลยไหมพี่
อ่าไม่เป็นสภาพนี้ครับมาเก็บงานนะเก็บงานพวก
เก็บงาน
fairing อะไรพวกนี้ครับผม
ครับ
อ่าครับ
แล้วก็
ได้มากี่ปีแล้วพี่
ได้มาประมาณปีหนึ่งแล้วครับ
ไอ้เงี้ยแล้วก็เอยเอามางานร่วมงานนี้ด้วย
ใช่ครับผมเพราะงานตรงเลย
ปกติก็
งานตรง
งานตรงเลย
ปกติ
ตรงรุ่นตรงสาย
ก็ทำเก็บไว้ด้วย
ทำเก็บครับผมรุ่นนี้ต้องทำเก็บแล้วครับ
ครับ
นะ
อืม
รถรถประเภทนี้เก็บสุดแล้ว
เพราะ เอางอมเอางอมเก็บแล้วครับแพง
ครับ
เนาะ
ก็ต้องเก็บครับผม
นี่เพราะใจมันชอบอะ
อืม
ใช่ครับ
เนาะ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่างๆ
สวัสดีครับ
ไป
ครับ
ไป
ครับ
วันนี้รบกวนให้พี่เอก ดี เอ็นเอเรา
อ่าอันนี้สาม เอ็ม เอ ครับ
พาทัวร์
แวะดู สาม เอ็ม เอ ก่อน
นี่
อ่า
สภาพแต่ละคันเนี่ยหล่อๆงั้นเลยไม่กล้าไปจับมากกลัวรถเขาเป็นรอยด้วย
ครับ ครับ
<laughs> เกิดล้มไปนี่ตายเลย
อ่า พี่แผนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
เอกครับพี่ ครับผม ครับสวัสดีพี่
พี่เอกคันนี้อีกคันนึงอะโอ้โห
ครับ คันนี้เจ้าของไม่มาครับส่งรถมา
เหรอ
ครับ
ส่งรถมาดูโดยเฉพาะเอ้ยมาให้ดูโดยเฉพาะเลยนะพี่
ใช่ประมาณนั้นยังไม่ล้างไม่ได้เลยเพิ่งมาถึงเมื่อเช้า
อยากย้ายยัง
ครับ
จอดยังเต็มอยู่เลยอ่ะ
นั่นแหละ
เนี่ย
ครับเขาก็มาร่วมมาอะไร
โห
ครับ
มันเป็นคุณค่าจริงๆ
ใช่
อันนี้ก็เดิมๆหมดเลยเหมือนกันนะพี่
ก็มีแปลงบ้างครับ
อืม
มีแปลงบ้าง
คืออันนี้เราคุยกันแบบรวมๆผ่านๆว่ามีรถหลายรุ่นมากจริงๆนะ
ครับ
แล้วตกลงรถคันนั้นไม่อยู่แล้ว
รถคันนั้น รถคันนั้นอยู่ไหนไม่รู้ครับ
ไม่เป็นไรพี่
ผมอยากเซอร์ไพรส์มาก
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวนี่แหละ
ได้ ไว้ไปทำคลิปดีกว่า
ฮะ
ไปพี่ไปทำคลิปเรียกเรียกดีกว่า
ได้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 เดี๋ยวเอาคันนั้นน่ะเดี๋ยวไว้ไปบุกถึงที่บ้านพี่เอกเลยดีกว่า
ได้เลย
นะครับ ในวันนี้ก็ต้องอ่ะจบตรงนี้เลยแล้วกัน
จบนี่ดีกว่า
อ่า
อ่าจบนี่ดีกว่า
อ่า อ่ะก็ขอบคุณพี่เอกมากที่ชวน Stop Bike มาร่วมในงานกิจกรรมแบบนี้กิจกรรมดีๆแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
จัดปีละครั้งแต่ว่าในปีถัดไปจะจัดวันไหนคงต้องติดตามกันดูอีกทีนึง
ใช่ครับคงต้องต้องติดตามครับเพราะว่าเราก็พยายามอยากจะให้งานดีขึ้นในทุกๆปี
ครับ
นะครับก็มีกิจกรรมให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกมากขึ้น
อืม
มี การออกร้านจากสปอนเซอร์นะครับแล้วก็มีเนี่ยครับจากทางเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับได้มาร่วมสนุกได้มาลองขี่รถในสนาม
อืมอืมอืม ครับ ครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักแข่งครับ
อืมอืมอืม
คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักแข่งแต่คุณก็สามารถเข้ามาขี่รถในสนามได้
อืม มามามาจอยกันมาสนุกกัน
มามามาสานฝันวัยเด็ก
นะ
วันเด็กในวัยเด็กดูเด็กช่องช่องเจ็ดเนาะ
<laughs> ได้
แล้วบางคนครั้งแรกได้มาขี่เขารู้สึกดี
เออ
ครับรู้สึกดี
บางทีได้ลงไปขี่ในสนามเนี้ยผมเมื่อกี้ผมเห็นปล่อย
ใช่
free run ด้วยทุก
ใช่ครับ
ดูแล้วทุกคน happy
ทุกคน happy มากครับทุกคน happy มาก
ฮะ นะ
ครับ
อ่ะโอเคในวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เอก ดี เอ็น เอ หรือพี่เอกยี้รถเก่ากันด้วยนะครับผม
ได้ครับ ครับผม
เอาไว้ปีหน้าถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่
ได้เลย
ในวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคัรับพี่เอกสวัสดีครับสวัสดีครับ
คร บสวัสดีครับสวัสดีครับ